เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้เราจะมาอัปเดตโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ สี่ หรือเฟส สี่ นะคะ เป็นขั้นตอนการจ่ายเงินผ่าน สี่ ขั้นตอนนี้ได้รับเงินทันทีนะคะ และก็ยังมีหลายท่านยังสงสัยว่าประกันรายได้ยางพาราจ่ายแค่ สอง เดือน แต่ทำไมแบ่งจ่ายถึง สิบหก งวด นั่นคือขั้นตอนและหลักเกณฑ์ที่จะนำมาใช้ในการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกร ที่ปลูกยางกันนะคะ แล้วก็ยังมีหลายท่านยังสอบถามกันเข้ามาเรื่อยๆนะคะว่าจังหวัดนั้นจังหวัดนี้เมื่อไหร่จะได้ยังไม่ได้เลย มีแต่ข่าวที่ไม่เป็นความจริงข่าวหลอกข่าวปลอมไปวันๆ คลิปนี้แอดก็ยังคงมายืนยันตามที่ได้รับข้อมูลมา คือประกาศว่าโอนจ่ายแล้ว และธกส.ใช้คำว่า ทยอยโอนจะไม่ได้โอนพร้อมกันทีเดียวหรือวันเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูคลิปนี้กับ สี่ ขั้นตอนว่าเราอยู่ในขั้นตอนไหนแล้ว จังหวัดอำเภอผู้นำชุมชนของเราอยู่ในขั้นตอนที่เท่าไหร่แล้วนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook กยท.จังหวัดอุดรธานี และเพจ Facebook สวัสดิการทันข่าว โดยชาวสวนยางทั่วประเทศที่จะได้รับเงินเยียวยาประกันรายได้ยางพาราเฟสที่สี่ พี่น้องชาวสวนยางทั่วประเทศต้องผ่าน สี่ ข้อดังต่อไปนี้นะคะขั้นตอนการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สี่นะคะ ไปเริ่มที่ หนึ่ง ติดประกาศรายชื่อคปรหนึ่ง ตรวจสอบรายชื่อตามที่ตั้งของสวนยางนะคะ สอง รับรองสิทธิ์ระดับตำบล อำเภอ ให้เกษตรกรมายืนยันสิทธิ์ด้วยตนเอง หรือมอบอำนาจ ยืนยันสิทธิ์ตามที่ตั้งสวนยาง สาม กยท.ดำเนินการส่งรายชื่อไปยังธกส.กยท.จังหวัดอุดรธานี ส่งรายชื่อไปกยท.สำนักงานใหญ่ กยท.สำนักงานใหญ่นะคะ ประมวลผลส่งรายชื่อไปยังธกส.และ สี่ ธกส.ดำเนินการจ่ายเงินเข้าบัญชี จ่ายเงินผ่านเลขบัตรประชาชนที่เปิดบัญชีออมทรัพย์ไว้กับธกส.นะคะตามรายชื่อที่ขึ้นทะเบียนและบัญชีมีการดำเนินการอยู่นะคะ หรือบัญชีมีการเคลื่อนไหวนั่นเองนะคะ โดยในขณะนี้นะคะ กยทส.
ได้พิมพ์แบบคปรหนึ่งติดประกาศที่หมู่บ้านตามที่ตั้งสวนนะคะ เพื่อให้เกษตรกรทราบ และให้ชุมชนตรวจสอบคัดค้าน และได้พิมพ์แบบคปรสองให้คณะทำงานระดับตำบล เพื่อพิจารณาตรวจสอบและระบุผลรับรองไม่รับรอง ทั้งนี้หากเกษตรกรมีข้อสงสัย สามารถโทรศัพท์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ที่เจ้าหน้าที่การยางในพื้นที่ปลูกของตัวท่านเองนะคะ โดยการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.ได้จัดทำแผนส่งข้อมูล และการโอนเงินเป็นรายสัปดาห์รวม สิบหก รอบ เพื่อให้ธกส.โอนเงินให้แก่เกษตรกรทุกวันศุกร์ โดยรอบถัดไปก็จะโอนในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ซึ่งก็คือวันนี้ คาดว่าจะจ่ายเงินช่วยเหลือตามโครงการให้แล้วเสร็จภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดังนั้นไม่แปลกที่หลายๆท่านยังไม่ได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีนะคะ ทีนี้เรามาดูช่องทางการตรวจสอบเงิน อันดับแรกผ่านแอปพลิเคชัน ธกส A Mobile แจ้งเตือนเงินเข้าผ่าน ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family นะคะ และช่องทางผ่านทางเว็บไซต์ ตรวจสอบสถานะการโอนเงิน ประกันรายได้ยางพารา ตรวจสอบสถานะการขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางนะคะ ลิงก์แอดจะแปะไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณข้อมูลและรายละเอียดจากกยท.จังหวัดอุดรธานี และเพจสวัสดิการทันข่าวนะคะ